ก็เบอร์ผู้ใหญ่บ้านไว้นำเด้อ
เอานะครับ
543
เก็บเบาๆ มันจะโดนนั่น อันนี้สองมัด ตัวนี้สองมัด ตัวนี้สองมัด
แกะด้านใน
อันนี้น่าจะเป็นสามมัด กี่แถวเนี่ย
สาม
สี่แถว อันนี้สอง เอาออกมาถุงนึงก็พอ เทลงใส่ฝ่ามือหน่อย เป็นยา เทใส่ถุงมืออะไรก็ได้ สอดถุงมือได้
ยาบ้า ชนิดเม็ด
สีส้ม โอเค ของแท้ ผสม ชื่อหยังครับ ชื่อจริงไหมครับผู้ใหญ่
บ่จักชื่อเพิ่นเด้
บ้านเราอยู่ไสครับ
บ้าน
บ้านน่ะ ชื่อ
ต่อเขตก็มันโคก
เราอยู่จักคนบ้านนี้ บ้านเรา เดี๋ยวมันโดนอากาศมาเนี่ย ฮะ เราอยู่จักคนครับ บ้านเราอยู่กับไผ ลูกชาย
เมียเรานั่นแหละ
ตลอด
คนหมู่ 6
ปกติแล้วเราใส่รถคันนี้ตลอดแม่นบ่ มีคนอื่นใส่นำเราบ่
คนอื่นบ่ค่อยเห็นนะ
ลูกหลานเรามีบ่บัดนี้
มีแล้วครับ ลูกหลานอยู่นี่ ลูกพี่ลูกน้องเขา
ลูกพี่ลูกน้องชื่อยังไงเนาะ นี่ดิ ชื่อยังไงครับ ฮะ โอ้ อยู่ลูกบ้านเด้อ ลูกบ้านนะ บ่จักชื่อลูกบ้านนะบ่
มันแม่นลูกบ้านผมเลย
โอ้บ่
ครับ คนละหมู่ คนละหมู่เลยครับ
โทษละ เจ็บ เจ็บครับ